อ่าน้องเบกกี้คะวันนี้มาร่วมเป็นนางสงกรานต์
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วเป็น เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ต้องขอบคุณไอคอนสยามที่ให้หนูเป็นหนึ่งใน หนึ่งในนางสงกรานต์ คือตื่นเต้นมาก ๆ ตั้งแต่รู้ว่าหนูได้ เอ่อ ถูกเลือก ก็คือจะได้ใส่ชุดไทยแล้วเหรอ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ใช่ ก็นับวันรอวันนี้ค่ะ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่แบบว่าสวมสวมแบบชุดไทยแบบเต็มขนาดนี้
ใช่ คือจริง ๆ ตอนเด็ก ๆ อะเคยสวมมารอบหนึ่ง แต่ว่าไม่ ไม่ครบเครื่องขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้คือ โอ้โฮ <chuckles>
เต็มเลยสวยงามมากเออ
มาทั้งตัวเลยค่ะสวยไหมคะ?
และเรียกได้ว่าวันนี้มูลค่าชุดก็ยี่สิบกว่าล้านบาทเลยทีเดียว
อุ๊ย
เออรู้รู้ไหมว่าวันนี้เราเป็นนางสงกรานต์ชื่ออะไรเดี๋ยวให้พี่ๆบอก
มโหเทวีเปล่าคะ?
มามาโหมาโหธร
มโหเทวี มโหธรเทวี
อ่าแล้วก็คือปีนี้เป็นปีที่ได้ร่วมงานสงกรานต์ครั้งแรกป่ะ
ใช่ อะไรนะคะ?
เป็นปีที่ได้ร่วมงานสงกรานต์ครั้งแรกไหมเอ่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ปกติไม่เคย ไม่เคยได้มาร่วมเลยค่ะ ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากจริง ๆ ค่ะ
แล้ววันนี้แฟนๆก็คือเสียงเชียร์แบบโอ้โห
น่ารัก น่ารักมาก แต่จริง ๆ ก่อนหน้านี้หนูเห็นว่าทุกคนแบบนับวันรอเหมือนหนูเลยนะ แบบ โอ้ อีกแค่ ห้า วันจะ เบ็คกี้จะเป็นมิสสงกรานต์แล้ว ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ทุกคนที่มาหา แล้วก็ทุกคนที่ช่วยปั่น Trend ด้วยค่ะ
อ่าเขาบอกว่านางสงกรานต์หรือนางฟ้า
อุ๊ย <chuckles> เป็นทั้งคู่ได้เปล่าล่ะคะ
เอออ่ะอย่างนี้จะชวนดีกว่าค่ะชวนให้แบบว่าแฟนๆเนอะมาเที่ยวที่ไอคอนสยามเป็นงานสงกรานต์
ใช่ ก็เดี๋ยวจากวันที่ สิบ ถึง สิบหก ของเดือนนี้นะคะ ก็จะสามารถมารับชมดูนางสงกรานต์อีกมากมาย แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตทุก ๆ วันเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมา have fun แล้วก็จอยกันนะคะ หรือว่ามาเล่นน้ำก็ได้นะคะ น่าเล่นมาก ๆ หนูอยากไปเล่นเลยนะคะ แต่ไปเล่นไม่ได้ค่ะ
อ่าฮะเอ๊ะถามนิดนึงตอนที่แบบว่าเราสวมชุดนี่คือเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นทุกขั้นตอน คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ นุ่ง นุ่งสดเปล่าคะ แบบ
พี่ก็ไม่รู้
นุ่ง นุ่งสด แล้วก็แบบเย็บ ๆ ๆ ทุก แล้วก็
ใช่
detail หมดเลย สวยมากๆ
มาก
แล้ว <chuckles> อันนี้ก็ โอ้โฮ แบบทุกอย่างคือ plan มาหมดแล้วค่ะ สวยมาก ๆ ค่ะ
อ่าฮะแต่รูปที่ออกไปเมื่อกี้ก็คือแบบว่าโหโซเชียลถล่มทลายมากนะ
อะไรนะคะ?
รูปอะที่เรารูปชุดที่เราออกไปอะโซเชียลถล่มทลายมาก
จริงเหรอคะ ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวต้องไปไล่ตามดู
โอเค ๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู <chuckles>
โอเคอ่าไหนๆแล้วก็คืออวยพรสงกรานต์ให้แฟนๆหน่อยค่ะ
อวยอวยพร
อวยพรสงกรานต์ให้แฟนๆ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ ขอให้ enjoy ขอให้ใช้วันสงกรานต์เป็นวันพักผ่อน เอ่อ รักษาสุขภาพนะคะ เอ่อ แล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มในทุก ๆ วันนะคะ ดื่มน้ำเยอะ ๆ ช่วงนี้ร้อนมาก ๆ แล้วก็ฝุ่นเยอะ ต้อง take care ตัวเองเยอะ ๆ นะคะ น้องเบคเป็นห่วงมาก ๆ เลยค่ะ
แอบบอกเลยว่าแฮชแท็กเราขึ้นอันดับหนึ่ง
จริงเปล่า?
เทรนด์ทวิตเตอร์แล้ว
เปล่า อาน่ารักมาก
ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ดีใจที่ค ทุกคนตื่นเต้นไปกับหนู
โอเคอ่ะอัปเดตงานหน่อยค่ะอัปเดตงานของเบกกี้หน่อย
อัปเดตผลงานหน่อยค่ะ
อัปเดตงานงาน <laughs> ขอโทษที่เสียงดัง
<laughs> ไม่เป็นไรเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ถ่ายทำยูเรนัสสองสามสองสี่นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์กับพี่บีนนะคะ แล้วก็มีปิ่นภักดิ์ที่เป็นซีรีส์ค่ะ เอ่อ ก็จะเป็นละคร period แต่ว่ายูเรนัสเหลืออีกไม่กี่คิวแล้ว ก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้ ส่วนปิ่นภักดิ์ก็รอติดตามไปก่อนนะคะ แต่ว่าตั้งใจตั้งใจมากๆเลยค่ะ
มีส่วนไหนที่ยากไหมคะสำหรับเอ่อทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์อ่ะหนังก่อนหนังก่อน
เอาหนังก่อนใช่ไหมคะ หนังรู้สึกว่าหนักที่ร่างกาย physical เลยค่ะ เพราะว่ายัง spoil ไม่ได้นะคะ ว่าต้องไปเจออะไรบ้างในเรื่องนั้น แต่ว่าโหร่างกายต้องฟิตมากๆ ไม่งั้นไม่ผ่านแต่ละวันแน่นอน หนูต้องอัปเกรดฟิตเนสตัวเองสุดๆเลยค่ะ
เราเราต้องไปทำอะไรให้แบบว่าเราแข็งแรงขึ้นเบคกี้
ออกกำลังกายเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่งั้นไม่งั้นไม่ผ่านแต่ละวันแน่ๆ เพราะว่า physical fitness ตัวเองต้องต้องแข็งแรงจริงๆค่ะ
อันนี้ถ่ายหนังหรือว่าไปไปกีฬาไปกีฬา
ต้องรอดูนะคะ เพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนไม่คิดว่ามีสิ่งนี้แน่นอน
อ่าได้ข่าวว่าอยู่ในช่วงมีถ่ายแบบซีนอวกาศด้วยอ่าเป็นยังไงบ้างคะ
อาใช่ๆเอ่อของฝั่งพี่ฟรีนก็จะเป็นซีนอวกาศใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องเบคจะเป็นอยู่ใต้น้ำ
อ่า
แต่ part ใต้น้ำของเบคอะถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเหลืออีกนิดเดียวที่ต้องเก็บตก แต่ว่าน่าตื่นเต้นมากๆทุกทุกครั้ง แล้วเมื่อวานน่ะหนูก็เพิ่งเพิ่งไปจอยขึ้นขึ้นสลิงนิดหน่อย
โอ้ยจริงเหรอ
ปวดตัวมากค่ะ <laughs> ใช่ แต่ว่าชอบชอบนะคะ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ทุกวันเลย
แสดงว่าคือถ่ายเรื่องนี้คือเราต้องแบบแข็งแรงตลอดเวลา
ใช่ๆๆแบบห้ามป่วยเลยค่ะ
แล้วเรามีแบบว่าต้องแบบว่าเอ่อกินอะไรหรือว่าแบบเอ่อพักผ่อนอะไรยังไงบ้างไหมให้เพียงพอไหม
จริงๆ เอ่อ เรียกว่ามีเวลานอนตอนไหนก็นอนเลยค่ะ เช่นในรถ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็คือถือว่าเป็นประโยชน์
พลังเก็บพลังก่อน
เก็บพลังให้ที่สุดกินเยอะๆ แล้วก็ make sure ทั้ง men- mental กับ physical health แข็งแรงค่ะ
แล้วกับพี่ฟรีนเป็นยังไงบ้างที่เข้าซีนด้วยกันแล้ว
เมื่อวานน่ะเหรอคะ <laughs> ปวดตัวทั้งคู่เลยค่ะ <laughs> ใช่ก็ต้องคอย support กันต้องช่วยกันน่ะค่ะเพื่อจะผ่านซีนได้ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วสำหรับปิ่นภักดิ์ล่ะอ่าเอาสิ
โอ้โฮ ปิ่นภักดิ์หนูว่าภาษาหลักๆเลยนะคะสำหรับหนูเพราะว่าเอ่ออาดินเป็น character ที่พูดเยอะมากๆแบบเป็นคนที่ชอบมีความคิดของตัวเองเยอะมากๆแล้วก็บทก็จะแบบอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งไฮไลต์แบ่งวรรคแบ่งคำเงี้ยเพราะว่า
อ่า
เรารู้สึกว่าปกติที่เราแบ่งๆอะมันไม่มันอะภาษาอังกฤษภาษาไทยมันไม่เหมือนกันก็ต้องมานั่งตึ๊ดๆๆๆหรือว่ามีเวลาว่างก็จะไปหาคุณครูหรือเอ่อผู้กำกับก็ถามว่าหนูเข้าใจอันนี้ถูกหรือเปล่าอันนี้โอเคหรือเปล่าเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยภาษาเริ่มเข้าปากแล้วเริ่มคล่องแล้วแต่อาจจะต้องระวังเรื่องการเอ่อจังหวะพูด
การ อ่า
อืมที่มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษ
แสดงว่าตอนนี้คือภาษาไทยภาษาอังกฤษนี้เรา เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้อะ แต่ว่าคิดว่าถ้าผ่านปิ่นภักดิ์ได้ก็คือสุด ๆ สุด ๆ อยู่ เพราะว่าบทที่เจอมาคือ ภาษาไทยวันละคำอะค่ะ เออ
วันนี้เราจะสอนภาษาไทยวันคำว่าอะไรดีคะ
วันละคำเหรอ วันนี้อะไรดีอะคะ?
เออวันนี้วันคำว่าอะไร
มีคำอะไรที่แปลกๆที่รู้สึกว่าเออแบบเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรอย่างงี้
โอ้
ทั้งหมดเลย
<laughs> ทั้งหมดเลยใช่ไหมล่ะคะ?
มีอะไรแบบว่าอู้มีคำนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
มีซีนหนึ่งที่พูดถึงผ้าเยอะมาก ๆ อะ แล้วหนูแบบ ฮะ มัน มัน มันเกี่ยวเข้ามาใน ในแบบ เอ่อ เราได้ยังไงแบบมัน
อ่า
แต่มันเป็น metaphor
เออเออ
ใช่ ก็ ก็รู้สึกว่าอันนี้น่า เอ่อ อยากให้ทุกคนรอดู
บางทีอาจจะ
ยังไม่
อาจจะไม่ใช่แค่เบกกี้นะพวกเราเองอาจจะแบบไม่รู้จักคำนั้นด้วยซ้ำ
ใช่ จริง ๆ หนูคุยกับพี่ ๆ นักแสดงทุกคนน่ะ เขาบอกว่า "หนู หนูเล่นได้ไงอะ ยากมาก" <chuckles> จริงพี่ จริง <chuckles>
ถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ปุ๊บ skill ภาษาไทยรับรอง
ใช่ๆ หนูว่าภาษาไทยก็ขึ้นมานิดหน่อย
อ่ะโอเคฝากให้แฟนๆรอติดตามทั้งซีรีส์แล้วก็หนังค่ะ
ใช่ค่ะฝากทุกคนรอติดตามนะคะ ทุกคนตั้งใจหมด ทั้ง เอ่อ ข้างหน้าและเบื้องหลัง ทุกคนตั้งใจมาก ๆ ค่ะ
อ่าเพิ่งมีลูกใหม่โชว์หมาน้องหมาตัวใหม่
อา โบบ้าเหรอคะ <giggles>
ค่ะทำไมถึงตั้งชื่อนั้น
น้องเหมือนชานมไข่มุกอะ
<laughs>
เนาะ
ของโปรดเรา
ใช
เหมือนเม่ชชานมเหรอ
ใช่
เมสไข่มุก
ใช่ ช เหมือนไหมคะ เห็นแล้วเห็น
เออ
แต่ว่า แต่ว่าแฟน ๆ จะชอบแซวว่าน้องเหมือนน้องวัวอะค่ะ
อ่า
เออ
แต่น้องน่ารักมาก แต่ว่าซน แล้วก็กำลังคันฟันกัดทุกอย่าง
ซนเหมือนเจ้าของหรือเปล่า
เจ้าของไม่ซน <laughs>
เออ
แต่ว่าล่าสุดเหมือน เอ่อ โบ โบของ slipper หนูอะหายไปข้างหนึ่ง กำลังตามสืบอยู่ น้องตัวไหน
ลงลงท้องน้องไปหรือยัง
<laughs>
ก็ไม่ได้นะ
เออ โบใหญ่นะ ท้องน้องยังเล็กอยู่เลย
เออ
เออเราเราไปแบบว่าหลงเสน่ห์เจ้าอะไรนะ
จริง
โบบ้าใช่
บาโบ
โบบ้าตรงไหน
ไหมคะ ก็คือจริง ๆ อยากให้มีบอนบอนมีเพื่อน ตอนแรกก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดจะมีอีกคนหนึ่ง แต่ว่าแบบเราไปทำงานทุก ๆ วันอยากให้น้องมีเพื่อน
ยังไม่มีเพื่อน
ก็เลยลองไปดู แล้วก็น้องตัวนี้คือแบบ ดึงดูดหนูสุด ๆ เลยอะ หนูจับแต่ตัวนี้ แล้วไม่จับตัวอื่นเลย
อ่าสตาร์ต้องการ
ใช่
ทำไมเบกกี้ถึงเลือกสายพันธุ์นี้ตลอดเลย
ให้เหมือนบอนบอนไปเลย <chuckles> ใช่อยู่ด้วยกัน
อ่ามาเป็น family จะมีอาการหมางอกไปเรื่อยๆไหม
มีอีกใช่ไหม
จะมีงอกต่อไหม
พอมีโบบ้าแล้วก็อยากมีอีกค่ะแต่ว่ารอก่อนแล้วกัน
เอาละ
<chuckles>
แต่หลายคนบอกโบบ้าที่เหมือนโบบะเลยนะ
โบ
เพราะว่าเขาจะมาจังหวะซิทคอมเวลาคุณไลฟ์ตลอดเวลา
จริง ๆ แล้วแบบ หนูต้องให้น้องแบบ meditation น่ะ อยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบ โบบ้านิ่ง ถึงจะนิ่งอะ ไม่งั้นกัด ๆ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  น้องคันฟัน
อ่าสงสัยจะต้อง
โบ๊ะบ๊ะ
จะต้องเป็นอะไรนะโบบอ family แล้วล่ะ
หนูหนูว่าหนูว่าจะพาไปเอ่อโรงเรียนหมา
เออ
เพราะว่ายังเด็กอยู่บอลบอลไม่ได้แหละแต่ว่าโบบ้าน่าจะได้
อยากให้อยากให้น้องทำอะไรได้
แค่ basic เลยอะเอาที่ basic เลยเออ
อย่างน้อยต้องไม่กัดไอ้นี่แล้วใช่ไหมริบบิ้น <laughs> ต้องไม่กัดริบบิ้นก่อนแล้วใช่ไหม
กิน นอน ใช่ ใช่ก็เชื่อฟังให้เชื่อฟังนิดหน่อยเพราะว่าน้องซนมากๆเลยหนูกลับมาจากทำงานคือวิ่งต้องวิ่งเล่นกับน้องก่อนนอนทุกวัน
โอ้ยอย่างนี้เราก็ได้ออกกำลังกายก่อนนอนด้วย
ก็จริงก็จริงค่ะใช่
เรียกได้ว่าช่วงนี้ happy คูณสองเลยปะคะเพราะมีสองตัว
ใช่น้องคือมา fulfill แบบ fulfill ตัวเองมากๆแล้วก็เดี๋ยวจะเนี่ยสงกรานต์จะพาน้องไปไปทะเล
อ่า
ใช่ก็จะไปเบรกกับครอบครัวแล้วก็พาน้องหมาไปด้วย
อ่างานนี้เราก็จะได้เห็นรูปสวยๆด้วยหรือเป
อ่า
เอาแน่นอนรอติดตาม
ล่า
อ่าแฟนๆรอแล้ว
ค่ะ <laughs>
โอเคขอบคุณค่
อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ะ โบ๊ะบะ
เออบ๊ายบาย
โบ๊ะบะ